นางเอกนางเอกค่ะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ มื้อนี้เราก็จะมาขายของกันชิวๆสักหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้แอนเข้างานสายค่ะก็เลย อ่ามีคลิปนิดหน่อยค่ะให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะ อันนี้คือ ใบมะกรูดนะคะเพื่อนๆคะ จะใส่ลงไปเลยค่ะ วันนี้เราจะผัดกุ้งนะคะ เราก็ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ เหลือสองตัวค่ะ แอนปิดไฟนะคะ กระเด็นมากเลยค่ะ เราก็เปิดจะปิดจะเปิดเราเราทำได้ตามสบายเลยนะคะ อันนี้หน่อไม้นะ ใส่ลงไปผัดให้ ให้กุ้งสุกเลยนะคะเพื่อนๆ ต้องกลัวกุ้งจ่อยนะ ก็ต้องย่างเป็นกุ้งฝอยค่ะผัดไปเลยค่ะ เราหยอดน้ำลงไปเลยนะ นี่ค่ะ ทุกวินาทีมีค่านะคะเพื่อนๆก็จะหันมาเอาปอเปี๊ยะผักค่ะ ปอเปี๊ยะผัก แอนคิดว่าเพื่อนๆว่าได้ยินดอก เสียงจะเบามากเลยนะคะ นี่นะคะปอเปี๊ยะผักแอนสิใส่แบบนี้นะคะเพื่อนๆแอนซื้อสำเร็จรูปมาเลยนะคะ แอนจะห่อเองอยู่แค่ ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะเนื้อค่ะ ถ้าเป็นปอเปี๊ยะผักนี่มันห่อไม่ทันนะคะแอนก็เลยสี เอามาจากร้านค่ะ นี่นะคะ เอากับปล่อยเลยค่ะ แอนก็ได้เตรียมไก่มารอที่จะ ติดต่อจากปอเปียะนะคะ มาใบเตรียมไว้เรียบร้อยค่ะไก่เตรียมพร้อมที่สิทอดเอาออกมาจากตู้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอให้หม้อฟดแล้วแอนกะสีมาปรุงปรุงรสนะคะ นี่ค่ะ เดือดแบบนี้นะคะเพื่อนๆเอากับใส่ลงไปเลยอันนี้น้ำตาลนะคะ อาหารไทยนี่ถ้าบ่มีน้ำตาลตัดนี่ไปบ่รอดเด้อค่ะพวกเจ้าค่ะ อย่างอื่นนะขาดได้ แต่ว่าน้ำตาลนี่ไปบ่รอดเลยค่ะ อันนี้น้ำมันหอยนะ เราจะอุ้ย ผัดให้ออกโทนอ่าน้ำมันหอยเยอะนะคะ เนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้คือเราเอาออกเลยนะคะน้ำมันหอยหกใส่ค่ะแต่มันจะเป็นคราบค่ะ เห็นไหม กุ้งเริ่มสุกแล้วนะคะไม่ใช่เริ่มละสุกจริงๆเลยล่ะนี่ แล้วแอนจะเอาพริกหวานมาใส่นะคะเพื่อน พริกสามสีของเฮานั่นเองค่ะใส่ลงไปเลยนะ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะพอเราได้แบบนี้นะคะ แอนกับสิใส่ผัก อัน หอมหั่นค่ะบางคนก็เรียกกระเทียมใบกระเทียมหั่นนะคะเพื่อนๆเขาเอิ่นมาคือกันค่ะ มือนี้มาแบบสั่นๆนะคะ <laughs> แวบไปแวบมาค่ะวันนี้แอนไม่ได้ทำคลิปยาวนะคะสิมาให้เบิ้งวานี่ค่ะไก่ทอดของเรานะคะหนึ่งกล่องนะคะจะเราจะใส่กระโปกกระเปกอยู่แบบนี้นะคะหนึ่งกล่องมีอยู่แปด แปดชิ้นค่ะขายในราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าโครนนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็แอนเซลให้เบิ้งกล่องกับข้าวของเฮานะคะ นี่ค่ะ กล่องอาหารของเราจะอยู่ประมาณนี้นะ อันนี้ ปริมาณกล่องของอ่าแอนที่แอนใส่อ่าใส่กับข้าวนี่คือ ห้าร้อยห้าสิบ ซี แอล นะคะเพื่อนๆคะอาหารหนึ่งกล่องจะขายคู่กับข้าวหนึ่งกล่องแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ในราคาแบบนี้นะ อาหารชุดนี้เราจะขายอยู่ในราคา หนึ่งร้อยเก้าโคนค่ะ แต่ไก่ทอดแล้วก็ข้าวหนึ่งกล่องแบบนี้นะ เราจะขายในราคา หนึ่งร้อยสิบเก้าโคนนะคะ ในราคาทอดของเฮาสิสูงค่ะ ในราคาทอดของเฮานี่สิมีอ่าผักหนึ่งกล่องนะคะเพื่อนๆคะนี่ค่ะ ผักหนึ่งกล่องแล้วก็เดี๋ยวแอนสิไปเอาน้ำจิ้มมาให้เบิ้งค่ะ แบบนี้นะคะมีซอสหวานแล้วก็ผักหนึ่งกล่องแล้วก็ข้าว แล้วก็ไก่ทอดของเราชุดนี้เราจะขายอยู่ในราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าโคนนะคะเพื่อนๆคะสิอยู่ประมาณนี้ค่ะ วันนี้มีคลิปสั้นนะคะ สวัสดีค่ะ